โอเคครับ อันนี้จะเป็นเนื้อหาสุดท้ายของพัฒนาการสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ คือเราจะมาในช่วงของพัฒนาการในช่วงของสมัยรัชกาลที่ 3 ทีนี้มาดูพระราชกรณียกิจของการที่ 3เนาะ แต่ก่อนจะพูดพระราชกรณียกิจเนี่ยเราก็ครูก็จะมาพูดถึง พระราชประวัติของพระองค์กันเนาะว่า พระองค์เป็นยังมีความเป็นมายังไงนะครับ ก็เริ่มแต่ตอนที่พระองค์เนี่ยก็คือ เสด็จราชสมภพเนี่ย วันที่ 31 มีนาคม 2310 ณ พระราชวังเดิมที่ฝั่งธนบุรี คือต้องบอกว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเนี่ยก็คือเป็นพระโอรส องค์โตของ รัชกาลที่ 2เนาะ นะครับ ก็คือเป็นลูกรอสองแล้วก็ มีพระมารดาคือสมเด็จพระศรีสุราลัย ก็คือมีนามอีกพระนามหนึ่งว่าเจ้าจอมมารดาเรียมนะครับ <coughs> คือต้องบอกกันว่าถ้าพูดเรื่องของ พระมารดาพระองค์ มีมารดาพระมารดาก็คือเป็นเจ้าจอมมารดา ก็คือต้องบอกว่าเจ้าจอมมารดาเนี่ย ถ้าดูตามหลักของการเป็น พระชายานะหรือมเหสีของกษัตริย์เนี่ย มันจะมีการเรียงมีตำแหน่งนะมี เรียงลำดับขั้น คืออย่างรัชกาลที่ 2อ่ะก็จะมีพระอัครมเหสี นะครับ คือพระศรีสุริเยนทานะครับ ที่เป็นอัครมเหสีเลย พระศรีสุริเยนทานะ ก็เป็นแม่ของ เจ้าฟ้ามงกุฎก็คือต่อไปจะขึ้นครองราชย์เป็น รัชกาลที่ 4เนาะ ทีนี้จะอธิบายหนึ่งว่าทำไมร.3ที่เป็นลูกของเจ้าจอมมารดางเรียมเนี่ยทำไมถึงขึ้นครองราชย์ก่อน รัชกาลที่ 4หรือเจ้าฟ้ามงกุฎนามเดิมของการที่ 3คือกรมหมื่น เจษฎาบดินทร์นะครับ มีนามเดิมชื่อเล่นว่าทัพ ก็ลูกคนโตนะอีกอย่างคือเรื่องของ power คือบารมีอะ power อะ จะมากกว่าเจ้าฟ้ามงกุฎซึ่งอายุห่างกัน16 ปีนะ ทั้งสองพระองค์เนี่ย คือนั่นหมายความว่า ตอนที่รัชกาลที่ 3เนี่ยหรือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นครองราชย์เนี่ย ไม่แน่ใจว่ารัชกาลที่ 4อ่ะ ยังเด็กน่าจะวัยรุ่นอยู่อ่ะถือว่ายังอะไรยังไม่ รู้ติภาวะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กลายว่าคือ ตามกฎมณเฑียรบาลต้องลูกของมเหสีเลยมเหสีเบอร์ 1เลยแต่กลายว่า เอาความเหมาะสมอะคุณวุฒิวัยวุฒิเหมาะสมกว่าก็ทำให้ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นครองราชย์ก่อนเจ้าฟ้ามงกุฎ อัดเสียง อัดพี่ไม่ได้ ทีนี้นะครับก็ ต้องบอกกันว่า ก่อนที่รัชกาลที่ 3ขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ มีตำแหน่งเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ มีการนำเรือสำเภาเนี่ยไปค้าขายเมืองจีนนะครับ ร่ำรวยมากสร้างรายได้มหาศาลให้กับกรุงเทพเลย เก่งทั้งด้านบุญด้านบูการเมืองก็เก่ง การค้าก็เก่ง นะครับก็คือคนยกย่อง กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์มากก็คือถือว่าเป็น number one น่ะในการขึ้นครองราชย์ต่อพระบิดาเลยอะไรเงี้ย ทีนี้ส่วนเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ย ก็น่าจะคุณวุฒิวัยวุฒิอาจจะไม่เทียบไม่เท่ากับ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ขึ้นครองราชย์เนาะสุดท้ายก็ต้องออกไปผนวดนะครับไปบวชนี่เองหลังจากที่ร.3หรือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นครองราชย์อะไรอย่างเงี้ย พอขึ้นครองราชย์แล้วก็มีพระราชกรณียกิจสำคัญก็คือเรื่องของความมั่นคงอะไรอย่างนี้ การเกิดขึ้นของกบฏ เรียกว่ากบฏไหมเป็นกบฏของเจ้าอนุวงศ์ ที่เป็นผู้ปกครองเมืองเวียงจันทร์ คือก่อการกบฏน่ะสุดท้ายก็ถูกปราบได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การสู้รบระหว่างไทยกับยวน อานามสยามยุทธอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การค้าต่างประเทศคือการ ทรง สนับสนุนการค้าทั้งเอเชียและยุโรป การลงนามในสนธิสัญญาเบอร์นีที่ทำกับนายเฮนรี่เบอร์นีก็คือเป็นการเปิดประตูการค้าเลย เป็นการเลิกการผูกขาด ทั้งหมดเลยในเรื่องของ คลังสินค้าเนาะ ศิลปกรรม ก็มีคำสั่งให้สร้างเรือสำเภาที่วัดยานาวา คือทำไมต้องสร้างเรือสำเภาขึ้นมาเพื่อ บ่งบอกว่าคือสร้างเพื่อให้คน รุ่นหลังดูเพราะต่อไปการค้า เรือสำเภาอ่ะจะคือต่อไปจะเป็นเรือ กลไฟเนาะที่เขาเรียกเรือกลไฟเรือปัตตะวันตกอ่ะ เรือสำเภาก็คงไม่มีแล้วก็คือสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ดูเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีการนำวิชาความรู้ที่เป็นวรรณคดีวิชาการแพทย์เนี่ยจารึกในตามศาลารอบ บริเวณวัดพระเชตุพนหรือวัดโพอะไรเงี้ยครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของพัฒนาการเนาะ ว่ามีอะไรบ้างคือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยในสมัยการที่3เนี่ย ก็คือมีการประกาศใช้ลักษณะโจร5เส้น กำหนดว่าราษฎรที่อยู่ในห่างเหตุการณ์โจรปล้นในระยะไม่เกิน5เส้นต้องช่วยเจ้าหน้าที่ในการจับโจรมิฉะนั้นมีความผิดก็คือจะกลายว่าจะมีความผิด5เส้นระยะไม่เกิน200เมตร โจรปล้นเมื่อไหร่เนี่ยคือต้องช่วยเจ้าหน้าที่แล้วไม่เกิน200เมตรถ้าไม่ช่วยทำเป็นเอาเพิกเฉยเนี่ยก็ มีความผิดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกระบวนการยุติธรรมถือว่าแปลกแปลกไหมก็คือมันสมัยนั้นเนาะ มันไม่สามารถเทียบกับปัจจุบันได้แหละก็คือสมัยนั้นนั่นแหละเรื่องของ การที่คอยสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้กับทางการน่ะคิดว่าจะน่าจะเป็นการ คอยสอดส่อง ภัยร้ายที่มาจากโจรอะไรเงี้ย แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะช่วยเจ้าหน้าที่จับอะไรเงี้ยนะครับ การสถาปนาธรรมยุต นิกาย นะครับ คือต้องบอกว่าการเกิดนิกายนี้ก็มาจากการที่พระเจ้าน้อง สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎก็คือร.4ต่อไปแหละ ก็ได้ออกผนวดแล้วก็ศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉานเลยก็คือมีการสังคายนาคณะสงฆ์เสียใหม่แล้วก็เกิดนิกายใหม่คือธรรมยุตนะครับเรียกกันสั้นว่ามหานิกายเกิดขึ้นปี2372นะครับ การแต่งตั้งเจ้าภาษีอากร เป็นผู้เก็บ คือการแต่งตั้งเอกชาวจีนก็ได้ที่เป็นเจ้าภาษีอากรเนี่ยเก็บภาษีแทนรัฐ นะครับก็คือคนที่แต่งตั้งจากราชการแหละ ราชการก็ส่งแต่งตั้งคนที่เป็นแล้วก็มีการเก็บภาษีประเภทใดประเภทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะในที่เก็บภาษีเนี่ย คนจีนที่เข้ามาถือว่าร่ำรวยมากก็คือก็ไม่ต้อง ถูกเกณฑ์แรงงานเท่าไหร่ก็คือต้อง แต่นี่คืออธิบายเมื่อสมัยร.2อะอะไรอะ จ่ายค่าผูกปี้อะ ภาษีพิเศษอะ ก็ทำให้คนจีนมีเวลาทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลย ไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานเหมือนไพร่ของเราอะไรอย่างเงี้ย มาดูความสำคัญกับอาณาจักรล้านช้างนะก็คือ เนื่องมาจากว่าปัญหานี้ก็มาจากการที่เจ้าอนุวงศ์ได้ก่อการกบฏขึ้นอะไรเงี้ย เจ้าอนุวงศ์เนี่ยต้องบอกว่าคือพระองค์เนี่ย คือเจ้าอนุวงศ์เนี่ย มีถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นมีความคุ้นเคยกับใน ราชวงศ์จักรีอย่างมากเลยก็คือคุ้นเคยกับรัชกาลที่2เนาะ ก็มีการ อย่างร.2เนี่ยก็แต่งตั้งให้ลูกชายของเจ้าอนุวงศ์ไปครองเมือง ไม่แน่ใจเมืองหลวงพระบางหรือเมืองอะไรนะไม่แน่ใจนะจำปาสักหรือเปล่านะ ก็คือมีความคุ้นเคยกันดีเนาะ พอรัชกาลที่2สวรรคตเนี่ยร.3ขึ้น ก็เกิดการเหินห่างกันระหว่างเจ้าอนุวงศ์กับร.3เพราะอายุห่างกันเยอะ เพราะเจ้าอนุวงศ์ก็อายุมากแล้ว ก็เลย ตอนนั้นคือต้องบอกว่าเจ้าอนุวงศ์เนี่ย ก็มีความคิดที่จะอยากจะให้คนลาวเนี่ย ที่อยู่ในพระนครเนี่ยกลับบ้านก็เลยมีการขออนุญาตให้นำพาครัวลาวอ่ะ กลุ่มคนลาวเนี่ยกลับไปเวียงจันทร์แต่ร.3ไม่อนุญาตเพราะถ้าอนุญาตแล้วเนี่ย มันก็จะกลายว่ามีพวกชนชาติอื่นเนี่ยพวกอะไรพวกมอญพวกอะไรจะกลับบ้างอ่ะจะกลับบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายกันไป ถ้าเจ้าอนุวงศ์ขอได้หรือขอได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะกลายมีเพราะว่าตอนนั้นคือในกรุงเทพมันไม่ใช่ว่ามี คือไอ้ความเป็นไทยแท้มันคงไม่ พูดยังไงเนาะ คนที่อยู่ในพระนครในกรุงเทพแบบมีคนลาวคนมอญอาจจะมีคนยวนด้วยก็ได้คนเขมรอย่างเงี้ย คือถ้า ขออนุญาตได้เนี่ยไอ้พวกผู้นำพวกเนี้ย ก็ต้องมาขออนุญาต ให้พากลุ่มคนพวกนี้กลับบ้านบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะกลายว่าเป็นเยี่ยงอย่างกันไป นะครับ ก็ไม่ให้กลับ เจ้าอนุวงศ์ก็น้อยใจเสียใจมากก็เลยทำการกลับไปที่เวียงจันทร์ แล้วพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับทางราชสำนักของ ราชวงศ์จักรีนะ ทีนี้ ตอนนั้นคือเจ้าอนุวงศ์เนี่ยก็เริ่มมีการเกณฑ์ทหารฝึกกองทัพ เพื่อพร้อมที่จะเป็นอิสระจากไทย มีการ แจ้งทั้งหัวเมืองต่างๆให้ยอมสวามิภักดิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่บางหัวเมืองก็ไม่ยอมนะ พอหลังจากที่ มีการเตรียมกองทัพไว้เสร็จสรรพแล้ว เจ้าอนุวงศ์เนี่ย ก็นำกองทัพเนี่ยยกทัพมาแล้วก็ผ่านหัวเมืองอีสาน มีการอ้างว่า คือเวลาผ่านหัวเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีการ คือเห็นกองทัพใหญ่หัวเมืองต่างก็เริ่มตื่นตระหนกแล้ว แต่เจ้าอนุวงศ์แก้ตัวว่า จะนำกองทัพพวกนี้ไป รบกับอังกฤษ เพราะอังกฤษเนี่ยจะมาตีกรุงเทพ และกรุงเทพขอกองทัพเวียงจันทร์ไปตีอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยอังกฤษไปช่วยไทยรบกับอังกฤษ ช่วยทางพระนคร หัวเมืองต่างก็ยอมปล่อยอิสระให้เดินผ่านไป บางหัวเมืองก็ไม่ยอมก็เลยเกิดการปะทะกันอย่างเงี้ย นะครับ <coughs> บางหัวเมืองก็ถูกยึดได้ แล้วก็มีการประกาศอิสระคือบางหัวเมืองที่ อะไรอะ ที่อยากเป็นอิสระจากไทยอ่ะก็มาร่วมมือกับเจ้าอนุวงศ์ นะครับ ในตอนหลังเนาะ ยกกองทัพมาเรื่อยๆจนถึงเมืองโคราช หรือนครราชสีมา ก็มีการสู้รบกับ ทหาร ในเมืองนั้น จนเกิดวีรกรรมของคุณหญิงโมหรือคุณหญิงโมซึ่งเป็นภริยาของปลัดเมืองนครราชสีมา ก็คือมีการนำไพร่พลรบกับกองทัพเวียงจันทร์จนกองทัพเวียงจันทร์เนี่ยต้องถอยพ่ายเลย แล้วช่วงนั้นคือกองทัพและข่าวการก่อกบฏถึงกรุงเทพแล้วอ่ะกรุงเทพก็ส่งกองทัพขึ้นไป เพื่อจะไล่ต้อนเลย นะครับ ก็หลังจากนั้นก็คือเจ้าอนุวงศ์ก็ถอยแล้วก็หนีไปที่ เวียงจันทร์หนีได้แป๊บก็ไปที่ยวนต่อ ให้ยวนคุ้มครอง ทีนี้กลายว่าทางโคราชเนี่ยก็ชนะและไทยก็ขึ้นมาแล้วกองทัพของทางพระนครแหละขึ้นมาก็มีการประสานกันแล้วก็ยกกองทัพจะไปตีทางเวียงจันทร์ต่ออย่างเงี้ย ในช่วงเหตุการณ์นั้นก็คือเกิดวีรกรรมของคุณหญิงโมหรือคุณหญิงโม หรือท้าวสุรนารีขึ้นซึ่งรู้จักกันดีเนาะแต่ต้องบอกกันนะว่าคือมีงานวิจัยงานหนึ่ง ที่พูดว่าคุณหญิงโมไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหามากเป็นปัญหาระดับจังหวัดเลย นะ มีคนหนึ่งทำวิจัยเรื่องนี้ ดูไม่ได้ต้องออกจากเมืองโคราชเนี่ยภายใน24 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เพราะว่าถือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์และ สำหรับคุณหญิงโมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงไม่จริงเราไม่รู้แหละเราไม่ได้เกิดในยุคนั้นนะแต่อาจจะมีจริงก็ได้เราก็วิเคราะห์แยกแยะกันไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เจ้าอนุวงศ์หนีไปอยู่ทางยวน แล้วก็รู้สึกว่าคือยวนก็มาอยากยอมรับเท่าไหร่กับการหนีเข้ามาของเจ้าอนุวงศ์ ก็เลยเกิด มีการนำตัวเจ้าอนุวงศ์มาให้ทางไทยลงโทษ ทีนี้เจ้าอนุวงศ์ก็ยอมสวามิภักดิ์ให้กับทางไทย ทางกรุงเทพไปแหละ แต่กลายว่าถูก หักหลังมั้งหรือทุกอย่างแหละ ก็คือมีการฆ่าทหารไทยตายโดยกองทัพเจ้าอนุวงศ์ ทหารไทยโกรธแค้นมาก ก็เลย ทำการเผาเวียงจันทร์ซะ เผาให้หมดแล้วก็จับพร้อมกับจับตัวเจ้าอนุวงศ์ไว้ คือบอกว่าไงดีคือว่ามัน ไม่ครูประวัติศาสตร์ลาวครูไม่เคยอ่านนะว่าเขามองเราอย่างไงแต่คือที่อ่านในหนังสือเอกสารหลายเล่มเนี่ย เขาก็เขียนตรงกันว่า เผาหมดน่ะ สัตว์เลี้ยงก็ไม่เหลือ รวมทั้งคนที่รอดจากเหตุการณ์นี้ก็ถูกจับตัวมาถูกเกณฑ์ไพ่ถูกจับไปเฉลยศึกเป็นเฉลย นะครับถูกกวาดต้อนลงมาทางภาคกลางแหละ คือ แล้วกลายว่าคือเวียงจันทร์ถูกเผาวายวอดเลยนั่นหมายความว่าน่าจะเป็น คำสั่งที่มาจากเบื้องบนก็คำสั่งใครไม่รู้แหละก็ เขาบอกเป็นคำสั่งของรัชกาลที่ 3เนาะ ในการที่ทำลายเวียงจันทร์ให้ย่อยยับ ชาวลาวถูกกวาดต้อนมาก็ บางส่วนก็มีการ มาตั้งถิ่นฐานตามแต่ในจังอย่างสระบุรีเราก็มีกลุ่มชาวลาวตั้งถิ่นฐานนะ เนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ถูกกวาดต้อนมาแหละอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเจ้าอนุวงศ์ก็ถูกคุมตัว
ถ้าคนไม่ฉลาดซื้อ
ไปขังในกรงขังขนาดใหญ่ อยู่กลางแจ้งเลยตากลมตากฝนตากแดด พร้อมอดอาหาร ของครอบครัวโดนขังทั้งครอบครัว แล้วก็ ในบาง ตำราก็เขียนว่าพวกเจ้าอนุวงศ์อดข้าวจนตายอดข้าวน้ำตายพร้อมครอบครัวเลย อดข้าวอดน้ำมานะบางแห่งเขียนว่าโดนหลังจากโดนขังแล้วเนี่ย ถูกจับตัดศีรษะทั้งหมดเลย ก็คือจุดจบของการที่เป็นกบฏนะคือถ้าเจ้าอนุวงศ์ทำสำเร็จ ก็จะกลายเป็น วีรบุรุษเลย ที่ฝรั่งเรียกว่าฮีโร่อะ แต่ทำไม่สำเร็จกลายเป็นผู้ร้าย มันถ้าเราย้อนไปตอนสมัยวิทยาเนาะ สมเด็จพระนเรศวรน่ะ พยายามปลดแอกจากหงสาวดีทำสำเร็จด้วยกลายเป็นฮีโร่เลยแต่สมมติถ้าย้อนมองย้อนเลยว่า ถ้าพระนเรศวรทำไม่สำเร็จจะกลายเป็นยังไง ก็ลองมองย้อนไป นะครับ ทีนี้ก็หลังจากนั้น
เป็นรถใช่ไหม
สงครามกับทาง
ไก่
ลาวจบแล้ว
เพื่ออะไรส้มปลา มากินขนมตาล ตอนแรกนะคิดในใจว่าจะ
ทีนี้นะครับ กันนะ มาดูปัญหาทางยวนบ้าง คือยวนเนี่ยช่วยเหลือเวียงจันทร์ ด้วยนะ ในเรื่องของการก่อกบฏ
นะคะก็จะรอ
เราก็ยกกองทัพไปตีแล้วอย่างคือปัญหาในเขมรด้วยแหละ
ไปมาแกล้งโก
มันปัญหาเยอะ ปัญหาในเขมรที่เกิดขึ้นก็ไทยเราก็ส่งกองทัพ
ตอบตัวไม่ต้องมาทำให้อะไรเนี่ย
ไปตีกับยวน จนเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าอานามสยามยุทธ นะครับ
เอามาแกล้งตัวมาทำมาเงียบกิจเอามาเงียบกิจกับน้องเติมมึงนั่นแหละตัวดีเลย จัดการมาเอง
ก็มีการส่งกองทัพเนี่ยไปตีกับทางเขมรและยวน สู้ในดินแดนเขมรที่เขมรคือรู้ว่าไทยกับยวนเนี่ย รบกันดินแดนเขมร ผลปรากฏว่าไทยกับยวนปกครองเขมรร่วมกัน ในการที่ไทยส่งกองทัพไปตียวนที่เขมรเนี่ยมันทำให้มีการขุดคลองหนึ่งขึ้นมาคือคลองแสนแสบ ขุดไปทางตะวันตกไปทางตะวันออกนะครับ ทีนี้คลองแสนแสบเนี่ย ก็เราเห็นนะปัจจุบันเนี้ย น้ำนี่เน่าเลยนะ ถามว่า คำว่าแสนแสบเนี่ยมันมายังไง นะครับมันมาจากภาษามลายูที่อ่านว่าสุไหงเซนเยบ เซนเยบนะแปลว่าคลองเงียบสงบโอ้โห สุไหงเซนเยนะเซนแยบนะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นคลองเป็นแสนแสบโอ้โหก็คือมาจากการสันนิษฐานของนักภาษาศาสตร์นะครับ สุไหง เซนแยบเซนแยบนี่แหละ การคลองก็แปลว่าคลองสงบคลองที่เงียบสงบไทยเรียกว่าแสนแสบ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคลองมันน้ำเน่าจะแสบลงไป <laughs> นะ บางทีก็เรียกว่าการที่มันมียุงชุม สันนิษฐานหลายอย่างนะ ยุงมันเยอะ นะครับ แล้วคลองนี้ก็เป็นเส้นทางเดินทัพระหว่างสงครามไทยกับยวน นะอะไรอย่างเงี้ย เป็นเส้นทางในการส่งยุทธปัจจัย ส่งกำลังพลไปนะครับ อะไรเงี้ย ก็ไปทางตะวันออกเนาะมีการผ่านจังหวัดไหนบ้างอะ ทางพระประแดงผ่านทางฉะเชิงเทราอะไรเงี้ยปราจีนบุรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเรื่อยจนถึงทางเขมรเลยอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ
ไอ้นี่เลยนะ ทำให้ผู้เก่งร้านได้เลย
เนี่ย ก็เรื่องของยวนและเนาะ ก็เดี๋ยวที่บอกเมื่อกี้ว่ายวนกับลาวไอ้ยวนกับลาวจับมือก็คือแบบ ก็คือ ยวนสนับสนุนให้ลาวและเขมรก่อกบฏต่อไทย แล้วก็อีกอย่างคือประกอบกับพม่าทำสงครามกับอังกฤษ คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับพม่าแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับพม่าเพราะพม่าตีกับอังกฤษเราก็เลยต้องไปยุ่งกับไปรบกับทางพวกลาวเขมรพวกยวนพวกเนี้ย จึงมีการโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาเนี่ย นำทัพทำสงครามเพื่อขับไล่อิทธิพลของเวียดนามออกจากเขมรหรือยวน เจ้าพระยาบดินทร์เดชาเนี่ยก่อนหน้ามีผลงานจากการที่ทำลายกรุงเวียงจันทน์นะ ชื่อตำแหน่งเดิมคือพระยาสุภาวดี ตำแหน่งเดิมนะตอนหลังก็พอทำลายเผาเวียงจันทน์วายวอดเลยเลื่อนขั้นเป็นเจ้าพระยาบดินทร์เดชานะครับ บดินทร์เดชาคือชื่อปัจจุบันคือชื่อของโรงเรียนหนึ่ง ก็มาจากที่ดินของ พระยาบดินทร์เดชาแหละคือเนื่องมาจากว่าที่ดินนั้นนะเป็นที่ ตั้งกองทัพของ ไอ้ที่ดินของโรงเรียนบดินทร์เดชานะ เป็นที่ตั้งเดิมของกองทัพของเจ้าพระยาบดินทร์เดชายกกองทัพมาทางตะวันออกใช่ไหมแล้วพักกองทัพไปก่อนก่อนจะไปตีทางยวนเขมรนี่แหละ ก็ที่ดินตรงนั้นก็เป็นที่ของพระยาบดินทร์เดชาไปเลยตอนหลังก็บริจาคกับทาง กระทรวงสาธารณการในการสร้างโรงเรียนขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ การเข้ามาของอังกฤษก็คือการที่อังกฤษส่งเฮนรี่ร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นี่เข้ามาทำสัญญา ทางราชไมตรีเรียกว่าสนธิสัญญาเบอร์นี่นะครับในสมัยการที่ 3แล้วก็มีการส่งเซอร์เจมส์บรูคเข้ามาแก้ไขสนธิสัญญาเบอร์นี่แต่การเจรจาไม่สำเร็จนะ ความสัมพันธ์กับอเมริกา มีการส่งเอ็ดมันด์โรเบิร์ต ก็คือสัญญาการค้าก็คือมีการสัญญากับอังกฤษแล้วอเมริกาเข้ามานะครับ มีการเข้ามาเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของการพิมพ์คือ หมอบัตเล นะครับก็คือมิชชันนารีเข้ามาแล้ว นะครับหมอบัตเลได้เข้ามาสมัยร.4 เนาะร.4 ร.4 มีกล้องถ่ายรูปแล้วแต่พอในก่อนหน้าร.3 ก็มีพวกมิชชันนารีเนี่ยมิชชันนารีก็คือพวกหมอที่สอนศาสนา หรือผู้ที่มีความรู้เรื่องศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยก็มาเผยแพร่ความรู้ด้านการพิมพ์ ความรู้ทางการแพทย์เข้ามานะครับ โอเคครับจบตรงนี้ นะครับ ก็รัชกาลที่ 3 ก็เสด็จสวรรคตนะครับสวรรคตในปี 2394 แล้วก็มีการกลับเข้ามาเข้ามาขึ้นกลับขึ้นมาครองราชย์ โดย เจ้าฟ้ามงกุฎต่อไปสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ซึ่งเราจะต่อในหลังกลางภาค นะครับตอนนี้เราจบก่อนกลางภาคแล้วโอเค จบแล้ว